ผมชื่อนายกสิดิษฐ์ วรคโนปการนะครับ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือที่ผมชอบอ่านในช่วงนี้ครับ นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่า จิตวิทยาสายดาร์กนะครับ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำภาพรวมและข้อดีของหนังสือเล่มนี้กันนะครับ ข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือ ถ้าอ่านคู่มือการพูดแล้ว แต่ยังไม่สามารถพูดชักจูงคนได้นะครับ หนังสือเล่มนี้สามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องนั้นได้ครับ 2. วิธีลวงให้คนอื่นรับฟังเราทุกอย่างนะครับ 3. วิธีพูดที่ช่วยให้เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นๆ 4. วิธีสื่อสารที่ช่วยให้ควบคุมจิตใจคนตามความต้องการนะครับ 5. วิธีฟังที่ช่วยให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสนทนา 6. เคล็ดลับที่ช่วยให้พูดเก่งในระดับสุดยอดนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่7นะครับ ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอันทรงพลังที่ห้ามไปใช้ในทางที่ผิดเด็ดขาดนะครับ ในหนังสือเล่มนี้จะสอนให้เรารู้วิธีการพูดที่ถูกต้องนะครับสำหรับคนที่พูดไม่เก่ง หรือเป็นคนที่ไม่รู้จะเข้าสังคมยังไง ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ช่วยเรื่องนั้นได้อย่างมากครับ ตอนนี้ผมเริ่มอ่านมาได้ประมาณ 30% ของทั้งเล่มแล้วนะครับ ซึ่งก็รู้สึกว่ามันช่วยให้ผมเข้ากับคนอื่นได้เพิ่มได้นิดหน่อยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ